ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นพิเศษ รอบเช้าและรอบบ่ายของมาดามยู วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิพิเศษวิ่งรูด 4 กับ 6 เจาะ 40 41 45 เน้น 42 เจาะ 60 65 68 เน้น 62 ชุด 3 ตัว 546 แนวทางหุ้นจีนพิเศษวิ่งรูด 0 กับ 8 เจาะ 01 04 09 เน้น 02 เจาะ 81 84 89 เน้น 82 ชุด 3 ตัว 908 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งพิเศษวิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 50 54 59 เน้น 51 เจาะ 60 61 64 เน้น 69 ชุด 3 ตัว 456 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ